ทีอันนี้เราเทน้ำมันออกนะครับเทเสร็จแล้วใช้ผ้านะครับที่เราเตรียมไว้เป็นผ้าขาวนะครับทำให้เป็นม้วนนะครับแล้วก็ น้ำมันใช้เล็กเดียวนิดเดียวนะครับ ชุบน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหลุมก่อนที่จะเทเราต้องกวนนะครับให้เนื้อแป้งไม่เกาะกันนะครับจากนั้นเทนะครับ อันนี้เตานี้จะลึกนะครับเราจะเทไม่เยอะแต่ถ้าเป็นเตาขนมครกนะครับเราเทได้ปกติเลยนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันไม่เกาะนะครับ เทให้เต็มไปเลย เสร็จแล้วนะครับเราใช้ฝาหรือว่าถาดหรือว่าถ้ามีฝาปิดก็คือปิดปิดให้หน้าแป้งมันสุกก่อนนะครับปิดทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าแป้งนะครับแป้งเริ่มเซ็ตตัวนะครับเราจะไม่ให้มันสุกมากเกินไปนะครับจากนั้นเราเอาหน้ามะพร้าวนะครับที่เราขูดเอาไว้เป็นมะพร้าวลงไปให้เต็ม ใส่ไปเลย บอก นะครับเราวางหน้าเสร็จแล้วเราเราปิดไว้อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูนะครับว่าหน้ามะพร้าวเราสุกหรือยังสุกพอดีแล้วนะครับเราจะไม่ปิดนาน นี่เราก็จะปล่อยเอาไว้นะครับ ให้หน้ามันแห้งแล้วเราก็จะมาดูว่าแป้งของเราสุกเหลืองแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับ อ่ะพอดออกมาดูก่อน นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ พอได้แล้วนะครับอันนี้เราก็จะประกบนะครับก็คือประกบใส่ด้านข้างไปเลย อย่างนี้นะครับ ประกบนะครับ นี่ครับ กดออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ขนมครกไส้ทะลักนะครับอันนี้อ่ะดูดูข้างล่างนะครับอันนี้ก็สุกเหมือนกัน นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพักไว้มันก็จะแข็งตัวนะครับอันนี้เราก็จัดเรียงใส่กล่องนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ
You can hide the way you're feeling, the way you're feeling anymore.